สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งเกมนะครับ Circus Charlie ของเครื่อง Famicom นะครับ บางท่านก็เรียกเกมละครสัตว์นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ กด A หรือ B ก็ได้นะครับ จะเป็นกระโดด มีเท่านี้ครับ กระโดดสิ่งกีดขวาง หลบสิ่งกีดขวางเท่านั้นเองครับ ระวังโดนไฟนะครับ ไปให้ถึงจุดหมาย ตอนนี้ก็จะมีระยะทางเหลืออีก ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เมตรนะครับ กะจังหวะดีๆนะครับ เกมเหมือนง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่เล่นแล้วสนุกมากนะครับ สมัยเด็กๆ หลายท่านคงเคยนี่ครับ เห็นไหมครับ หางไหม้กันไปเลย แล้วก็ดนตรีเสียงประกอบที่น่าจดจำนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ กะจังหวะดีๆครับ เรียบร้อย stage หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ เรามาดู stage สองต่อไป ก็จะเป็นกระโดดหลบหลีกนะครับ ไต่เชือก ดนตรีง่ายๆ ซาวง่ายๆครับแต่เมื่อได้ยินทีไรก็ความหลังก็มานะครับ สมัยเราเด็กๆ ระวังตรงนี้กระโดดได้นะครับ อ่า ได้คะแนนด้วย เหลือ ยี่สิบ เมตรนะครับ กะดีๆ ใจเย็น เราอยู่เฉยๆก็ได้นะครับ อ่า หรือจะโดดถอยหลังก็ได้นะ ดูจังหวะดีๆนะครับ อาจจะ เรียบร้อย เกือบ เกือบ โอเค stage สองผ่านไปมาดู stage สามกันนะครับ อ่า ต่อไปฉากสาม เหยียบลูกบอลนะครับ ก็จะยากขึ้นนะครับ กะจังหวะดีๆนะครับ ถอยหลังได้ ระวัง ระวังนะครับ ปึ๊บ หกสิบ เมตร ชึบเอ้ย เหลืออีก สี่สิบ เมตรนะครับ จะรอดไหมยี่สิบ เมตร อืด อืด ใครเคยเล่นตัวเดียวจบบ้าง ยากอยู่นะเนี่ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ถึงแล้ว ต่อไป stage สี่ โอ้ กดถอยหลังก็จะชะลอได้นะครับ เรียบร้อย เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ให้มันชะลอได้ ที่มันเร็วไปใกล้ไป เรียบร้อย โอเคนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ